อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเห็นที่ครม.อย่างที่ดร.รัชดาเราเคยคุยกันไปตลอดว่าเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมนี่ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่ต้องมีใช้เงินลงทุนด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยเราอยากจะให้ปี 2580 เนี่ยประเทศไทยของเราหลุดพ้นจากประเทศที่ติดกับดักรายได้ปานกลางหรือพูดง่ายๆว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาจะได้ไม่เรียกเราว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นปี
อืม
อืม
2580 เนี่ยเป็นปีสุดท้ายของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อันนั้นก็คือเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่รัฐบาลได้ยกร่างในยุทธศาสตร์ชาติไว้นะคะทีนี้จะขับเคลื่อนไปสู่ตรงนั้นนะด้านการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนี่คือหัวใจสำคัญนะคะ
ค่ะ
วันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบกรอบงบประมาณที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของวิทยาศาสตร์นวัตกรรมตรงนี้ งบรวมเนี่ย 146,000 ล้านบาทค่ะ ก็แบ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวกับภายใต้การรับผิดชอบของกระทรวงการอุดมศึกษา
อืม
ก็คืองบประมาณที่จะจัดสรรไปให้สถาบันอุดมศึกษาต่างๆ
ครับ
แล้วก็หน่วยงานที่ส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยแสนกว่าล้านนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงอวอีก 30,000 กว่าล้านค่ะ
อื
อืมอืม
มทำหลายอย่างเนาะเห็นว่าจะพลิกโฉมมหาวิทยาลัยด้วยพัฒนากำลังพลกำลังคนต่างๆมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ และอุตสาหกรรมต้องที่ประเทศไทยเราเน้นแล้วเรายังขาด กำลังคนที่มีทักษะโดยตรงก็คืออุตสาหกรรมสมัยใหม่ เช่นยานยนต์แห่งอนาคตรถยนต์ EV นะคะ อุตสาหกรรมการบินโลจิสติก อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ และพวกในอาหาร food science ที่เป็นอาหารแห่งอนาคตนะคะ
ครับ
ก็
อืม
ยังผลิตกำลังคนได้ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นกรอบวงเงิน 100,000 กว่าล้านตรงนี้ค่ะ ก็จะไปสร้างและพัฒนาคนรวมถึงพัฒนาสถาบันการอุดมศึกษาให้มีศักยภาพเข้มแข็งมากขึ้นด้วยค่ะ
และอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงบกระทรวงอวโดยตรงใช่ไหม
ค่ะ
ก็งบอันนี้อยู่ภายใต้ของกระทรวงอวซึ่ง
อืม
คนที่หน่วยปฏิบัติงานก็คือมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ
ครับครับ
ก็จะมีอย่างน้อยที่เกี่ยวข้องก็155
อืมอืม
แห่งนะคะในเบื้องต้นนะคะ
อืม
ครับครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าในเรื่องของแผนพัฒนาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงอวนะคะ เป้าหมายของการใช้งบประมาณอีก 30,000 กว่าล้านเนี่ยเราอยากจะนำไปสู่ให้ประเทศไทยมีบริการการแพทย์จีโนมิกส์นะคะตอนนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมการบริการทางแพทย์ที่ใช้ข้อมูลทางพันธุกรรมมาพัฒนา
ครับ
ยาให้ตรงกับพันธุกรรมของคนไทยโดยเฉพาะก็เป็นtarget medicine นะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าถามถึงสัดส่วนงบประมาณการลงทุนด้านการวิจัยของประเทศไทยกับ GDP ก็ยังอยู่ในระดับที่ 1.4% นะคะ โดยจริงๆแล้วเราตั้งเป้าให้อยู่ระดับที่ 2% นะคะ